สวัสดีค่ะ เนย-ปภาดานะคะ วันนี้เนยก็เพิ่งติดฟิล์มรถมาเสร็จแบบใหม่ๆหมาดๆเลยค่ะ ก็เลยเอามาขับทดลองให้ดู ก็คืออันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่า สาเหตุที่อยากเปลี่ยนฟิล์มเพราะว่าฟิล์มเก่าเนี่ยมันเป็นฟิล์มที่มืดก็จริง แต่คือมันยังร้อน มันมันเหมือนกับว่ามันมันไม่กันแดดเวลาที่เราขับรถเราก็ยังจะต้องแบบใส่เสื้อแขนยาวหาผ้ามาคลุมเพราะแดดมันก็ยังส่องเข้ามาแล้วมันก็ยังรู้สึกร้อนเหมือนเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันมืดข้างนอกแล้วข้างในมันก็มืดด้วยมันทำให้เป็นอุปสรรคในการขับรถอย่างเวลาแบบขับรถกลางคืนเงี้ยค่ะ คือต้องนั่งแบบนั่งจ้องอย่างเงี้ยเพราะว่าฟิล์มมันมืดมากๆแล้วก็ทำให้เวลาขับรถเรารู้สึกว่ามันมันอันตราย ยิ่งเวลาที่เจอถนนที่ไม่มีไฟข้างทางเนี่ยโอ้โหมืดเหมือนแบบมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าอันเนี้ยเพิ่งติดมาใหม่ค่ะ ฟิล์มอันนี้คือสว่างข้างใน แต่ข้างนอกเนี่ยมืดแบบมองไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นเลยว่าข้างในเนี่ยทำอะไรอยู่คือแบบ private มากๆ อยากให้ดูเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือสว่างจริงๆ อันนี้เราถ่ายจากแบบในรถนะคะ เนี่ยอันนี้คือทะลุฟิล์มออกไปเนี่ยเหมือนแบบ สว่างแบบ แต่ว่าคือข้างนอกเนี่ยมองมาต้องมาจ้องแบบจ้องใกล้ๆเลยอ่ะ ไม่งั้นคือมองไม่เห็นเลยว่ามีใครทำอะไรอยู่ข้างใน อันนี้คือมืดนอกสว่างในค่ะ แบบดีมากๆ แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคในการขับรถเลยที่สำคัญคือ เราไม่ต้องเอาผ้ามาคลุมใส่ขาส้งขาสั้นแขนกุดอะไรคือไม่ต้องกลัวแดดแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้คือกัน ยู วี ด้วยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่ามันสว่างแค่ไหน ละค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราเห็นแล้วว่าในรถเนี่ยสว่างแค่ไหน ตอนนี้เราจะพามาดูด้านนอกกันค่ะ มาดูว่าความเข้มที่เนยบอกว่ามันมืดเนี่ยมันมืดจริงหรือเปล่า นี่เลยค่ะ อันนี้จะพาดูรอบคัน ขนาดว่าแสงเนี่ยส่องลงมาบนหัวเลยนะคะ มองเข้าไปข้างในยังไม่เห็นเลยว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน พาไปดูเลยค่ะ อันนี้คือมืดมากๆ มืดชนิดที่ว่าแบบ นี่คือส่องส่องขนาดนี้ยังมองไม่เห็นข้างในเลยนะคะ อันนี้คือมืดจริงๆ แล้วเดี๋ยวพาไปดูจะเปิดให้ดูเลยว่าที่มืดๆข้างนอกแบบนี้ข้างในมันสว่างชัดขนาดไหนไปดูค่ะ มืดจริงค่ะ อันนี้คือแบบโอ้โห มืดนอกสว่างในที่แท้นี่ค่ะ ข้างในสว่างมากค่ะ คุณผู้ชม อันนี้คือ ความเข้มความหนาของฟิล์มนี่คือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันคือรุ่นอะไร ตัวนี้นี่คือฟิล์ม SO-KOOL Double Black ค่ะ ซึ่งมีที่แรกแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทยยังไม่มีในท้องตลาดนะคะ อันนี้คือรุ่นที่เนยติดนี่คือ ดี บี แปดสิบ ค่ะ ความเข้มนี่คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านข้างรอบคันนี่คือ บี ดี ดี บี เก้าสิบเจ็ด ค่ะ คือความเข้มเนี่ย ความความทึบของมันเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วที่ที่แบบมืดเนี่ยค่ะ แต่ว่าความมันสามารถป้องกัน ยู วี ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย เดี๋ยวมีตัวช่วยจะวัดให้ดูค่ะ นี่พกเครื่องมาด้วย เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ามันป้องกัน ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม แล้วลดค่าอินฟราเรดได้สูงขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูค่ะ อ่ะ โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบเจ้าเครื่องวัดตัวนี้ลงไปนะคะ โอ้โห นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือ ยู วี เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือป้องกัน ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วอันนี้คือค่าอินฟราเรดที่ฟิล์มตัวนี้สามารถป้องกันได้คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณผู้ชม แล้วอันนี้คือค่าที่แสงจากข้างนอกเนี่ยลอดผ่านเข้ามาข้างใน คือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันโหยมหัศจรรย์มาก เนี่ยค่ะ ของจริง คือไม่โกหก เพราะว่าอย่างที่เนยบอกว่าฟิล์มตัวนี้มืดนอกสว่างใน แล้วมันก็ช่วยลดลดไอตัวป้องกัน ยู วี ด้วย คืออย่างที่บอกว่าเวลานั่งเนี่ยอยู่ในรถนะคะ ไม่ต้องกลัวแดดอีกต่อไป ถึงแม้ว่าข้างในเนี่ยจะรู้สึกสว่างแล้วก็เคลียร์มาก แต่ข้างนอกเนี่ยหนึ่งคือป้องกัน ยู วี ลดแสงอินฟราเรดนะคะ แล้วแสงลอดผ่านเนี่ยแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมหมูมันดีขนาดนี้ แล้วก็ที่สำคัญอย่างตัวเนยเนี่ยเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ ต้องการความ private อยู่แล้วในรถบางทีเราเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งเวลาเราเก็บของอ่ะพูดถึงเรื่องเก็บของเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังค่ะ คือเป็นคนแบบว่าเดินทางบ่อย เพราะว่าถ่ายละครต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ ของเนี่ยเยอะมาก เขินเลยนะคะ จะเปิดให้ดู อันนี้เยอะจริงๆ แบบว่าไม่ได้เตรียมก่อนคือเหมือนเป็นรถบ้านค่ะ อันนี้คือชีวิตจริงเหมือนเป็นรถบ้านแล้วคือข้าวของทุกอย่างจะอยู่ในนี้ ทั้งเครื่องนอนของใช้รองท้องรองเท้าแม้กระทั่งของมีค่าเนี่ยเนยชอบเก็บในรถมาก แต่ว่าหายห่วง เพราะว่าพอติดฟิล์มตัวนี้เนี่ยมองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ของมีข้องมีค่าอะไรมาส่องก็ยังมองไม่เห็นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าใครจะมาทุบรถใครจะมาทำอะไร เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวนิรภัยให้เราเลยค่ะ คือป้องกันว่าใครจะมามองเห็นหรือมาอะไรเนี่ย ความเป็นส่วนตัวคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆ เยี่ยมจริงๆค่ะ นี่ให้ดูอีกรอบนึง นี่คือแดดลงหัวแบบส่องสว่างกลางแจ้งขนาดนี้ยังมองไม่เห็นเลยค่ะ อันนี้คือแบบฮัลโหลมองไม่เห็นอะไรเลยในรถ เยี่ยมจริงๆค่ะ รุ่นนี้แนะนำเลยนะคะ SO-KOOL Double Black ค่ะ เราจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่เดียว ยังไม่มีในท้องตลาดนะคะ ที่แรกของประเทศไทยรุ่นนี้เลยค่ะ สุดยอดมากๆ ฟิล์ม SO-KOOL ฟิล์มเซรามิกมืดนอกสว่างในลดความร้อนดีค่ะ